สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Health c h e c k u p รู้ให้ถูกโรคนะคะรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้ให้ถูกโรคนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของโรคง,ง่ายๆค่ะที่เกิดขึ้นในชีวิตประจําวันของเราจนบางครั้งคุณอาจจะกาลังมองข้ามมันไปนะคะมาพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญค่ะที่จะมาไขาข้อข้องใจให้คุณเนี่ยได้คลายกังวลกันค่ะและเรื่องราวในวันนี้ของเรานะคะบอกเลยว่าใกล้ตัวมากๆค่ะทุกคนต้องเคยมีอาการนี้อย่างแน่นอนนะคะบางคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะปวดตามข้อแขนตาม ทำข้อขาตามกระดูกสันหลังนะคะถ้าคุณผู้ชมมีอาการปวดเนี่ยวันนี้จะต้องรีบมาดูคลิปนี้ของเราเลยนะคะและถ้าเมื่อคุณเนี่ยมีอาการปวดแล้วทำยังไงกันบ้างส่วนมากเนี่ยแป้งเชื่อเลยนะคะว่าจะต้องอ่ะเดี๋ยวมันก็หายเองหรือเปล่าอย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะคะบางทีอาการปวดของคุณค่ะอาจจะนําพามาสู่โรคนี้ก็เป็นได้นะคะแล้ววันนี้ค่ะเราก็ได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญถึง2ท่านเลยนะที่จะมาให้ความรู้ในวันนี้ค่ะท่านแรกนะคะกับดรนัสพลโพวิจิตค่ะ ท่านก็เป็นนักวิทยาศาสตร์และก็นักวิจัยระดับโลกนะคะจากสถาบัน NSPI ค่ะและอีกหนึ่งท่านของเราที่มาร่วมด้วยในวันนี้นะคะกับดรสิริกมลสีสมิตค่ะปริญญาโทสาขาโมเลกุลาร์ไบโอไซแอนชีวโมเลกุลและปริญญาเอกวิทยานิพนธ์ปรสิทธตวิทยามาลาเรียจาก University of h a d e n b e r g ประเทศเยอรมน,นีจากสถาบัน NSPI สวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะ โห oh, เรียกว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาไขข้อข้องใจกันเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของโรคข้ออักเสบนะคะซึ่งเรียกว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกสงสัยนะคะว่าเอ๊ะโรคนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรมันมีสาเหตุมาจากอะไรนะคะดรนิกตอบให้หน่อยค่ะก็คืออะไรคืออย่างนี้นะคะโรคข้ออักเสบเนี่ย <c oughs> จริงๆมันมีหลายชนิดมากเลยค่ะแต่ชนิดที่เราจะจําแนก คร่าวๆเนาะเป็น2ชนิดใหญ่คือเกิดจากการอักเสบและเกิดจากความเสื่อมอย่างความเสื่อมเนี้ยค่ะเขาเรียกกันสั้นๆว่า OA osteoarthritis ม,มาจากอันนี้ค่ะมีมีตัวอย่างมาให้ดูถ้าสมมติกระดูกใช่ไหมคะตรงข้อเนี้ยค่ะด้านหน้าจะมีกระดูกอ่อนหุ้มอยู่สีขาวๆที่เราเห็นเวลาแบบแทะไก่ปกติอะค่ะ,คะแล้วก็สีฟ้าตรงนี้นะคะจะเป็นไขข้อเป็นตัวหล่อลื่นกระดูกเวลามันขยับจะได้ไม่กระทบกัน แล้วเวลาพออายุเราเพิ่มมากขึ้นเนี่ยค่ะกระดูกกระดูกอ่อนจะเริ่มเสื่อมลงมแล้วก็ม,มันจะมีบางตัวที่แบบเป็นกรรมพันธุ์ที่ทําให้กระดูกอ่อนเสื่อมเร็วกว่าปกติดังนั้นน่ะเมื่อกระดูกอ่อนเสื่อมทุกครั้งที่เราขยับพ่อกระดูกจะกระทบกันทําให้เกิดอาการปวดแล้วก็อาจจะมีอาการอักเสบได้ค่ะอ,อันนี้คือค OA ซึ่งมีมีผู้ป่วยค่อนข้างมากในจำนวนโรคข้อเสื่อมด้วยกัน mm hmm. และจริงๆมันจะมีอีก2-3สามชนิดนะคะของโรคข้อเสื่อม mm hmm. เช่น RA หรือว่ารูมาตอยด์อาร์ทริทิสอันนี้เนี่ยเกิดจากการอักเสบค่ะแล้วจริงๆมันเป็นอาการอักเสบที่เรียกว่าโรคแพ้ภูมิตัวเอง mm hmm. หรือว่าเป็นออโตอิมมูนดีซีสอย่างหนึ่งซึ่งเกิดจากการที่ว่าร่างกายเราเนี่ยปกติเราจะมีระบบภูมิคุ้มกันไว้ต่อสู้กับพวกวไวรัสแ mm hmm. บคทีรียที่เข้ามาในร่างกาย mm hmm. ใช่ไหมคะแต่พอเป็นโรค อัลโตอิมูนดิซีสเนี่ยร่างกายเราจะคิดว่าไอเซลล์ที่หุ้มอยู่ตรงข้อกระดูกเนี่ยค่ะเป็นสิ่งแปลกปลอมดังนั้นภูมิคุ้มกันก็จะมาทำร้ายร่างกายตัวเองทำให้เกิดอาการบวรมแล้วก็เจ็บปวดค่ะแล้วก็โรคเกาต์อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นอีกหนึ่งในเ,เรียกว่า,เ,าเกิดจากการอักเสบเหมือนกันแต่เป็นการอักเสบที่ไม่ใช่ภูมิคุ้มกันตัวเองมาทำให้ทำร้ายตัวเองนะคะแต่เป็นการอักเสบที่เกิดจากการสะสมของสารกรดยูริกในข้อค่ะ แต่ว่าคำว่าโรคเก่านี่คือทุกคนคุค้นกันมากค่ะก็คือถือว่าถือว่าเป็นเป็นหนึ่งในเป็นหนึ่งในโรคข้อเสื่อมค่ะอ๋อค่ะแล้วสําหรับโรคข้อเสื่อมที่พบเจอมากที่สุดในคนไทยของเรานี่เป็นประเภทไหนคะเป็น OA ค่ะข้อเสื่อมแบบ เสื premises, rode, ่อมสภาพโดยโดยตามธรรมชาติเน er. oh, okay. so ี Twelve, like ่ยค <het> ่ะโรคข้อเสื่อมทั่วไปค่ะแล้วทาไมคนไทยของเราถึงแบบรู้สึกว่าเอ๊ะเจอโรคนี้มากเป็นพิเศษอะคะอาะเจ้าพอสังคมเราคือแบบอายุสูงขึ้นเรื่อยๆเนาะสมัยก่อนก็ไม่ได้อยู่กันนานขนาดนี้เดี๋ยวนี้การแพทย์ไปเรื่อยๆอะค่ะก็คือจะพบการเสื่อมมากขึ้นแล้วก็จะมีบทบาททางด้านพันธุกรรมด้วยนะคะใครที่มีประวัติครอบครัวว่าเป็นโรคไขข้อโรคข้อเสื่อมก็ต้องระวังตัวให้ดีแล้วก็สําหรับโรค RA เนี่ยก็มีมีผลทางพันธุกรรมเหมือนกันค่ะ มก็คือมีโอกาสถ่ายทอดกันได้ใช่ค่ะนะคะแล้วสําหรับปัจจัยต่างๆมากดีกว่านะที่มันมีความเสี่ยงต่อการที่เกิดโรคข้ออักเสบมันมีปัจจัยอะไรบ้างอะคะจริงๆแล้วนอกจากพันธุกรรมเนี่ยค่ะก็จะมีถ้าใครน้ําหนักตัวค่อนข้างเยอะก็อย่างว่านะน้ำหนักตัวเยอะกระดูกก็จะต้องทํางานมากขึ้นค่ะก็ทําให้ข้อเสื่อมเร็วขึ้นแล้วก็อาจจะมีบางประเภทที่แบบเกี่ยวกับ เพศด้วยเหมือนกันเพราะว่าอย่างโรคเกาต์อย่างเงี้ยผู้ชายก็จะมีโอกาสเสี่ยงเป็นมากกว่าแต่ r a เนี่ยผู้หญิงจะมีโอกาสเสี่ยงมากกว่านิดนึงอย่างเงี้ยค่ะจะมีหลายปัจจัยค่ะการเล่นออกกําลังกายด้วยก็มีส่วนก็เกี่ยวขงกน้วนักกีฬาที่นักฟุตบอลที่ที่ต้องใช้ข้อก็ข้อกระแทกหนักหเลยเนี่ยก็มีโอกาสเป็นโรคเสื่อมได้เร็วกว่าคนปกติทั่วไปใช้งานหนักค่ะจจะหมายถึงการใช้ชีวิตกิจกรรมที่เราทำในแต่ละวันก็ล้วนเป็นปัจจัยทั้งหมดเลยด้วยใช่ไหมคะแล้วแบบนี้เราพอจะมีลักษณะพิเศษ สังเกตอาการว่าเอ้ยแบบนี้เนี่ยเป็นปวดธรรมได้หรือแบบนี้คือน่าจะเข้าข่ายกันเป็นโรคข้ออักเสบแล้วมีวิธีการสังเกตอาการอย่งไบ้างคะโดยทั่วไปพอพอพอ,พอเป็นโรคอย่างนี้นะฮะออการใช้ชีวิตประจําวันเนี่ยมักมักมักจะผิดปกติไปไม่เหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นลุกเดินนั่งนะฮะ,ะมันมันมันก็จะไม่เหมือนเดิมเพราะว่าลุกก็เอ,อ้ยปวดก็โอ,อยที่เราพูดกันนั่นก็ได้ยินเลยเห็นได้ชัดเจนครับค่ะ ตอนนี้ไม่กล้าลุกเลยนะคะกลัวอวยนะเสียงกระแป๊บไปงี้แล้วก็เรียกว่าโรคขวาอักเสบเนี่ยมันสามารถทำให้เราเกิดอาการแทรกซ้อนอื่นๆได้มากขึ้นด้วยใช่ไหมคะใช่ค่ะก็อย่างถ้าสมมติเราอายุมากขึ้นถ้าเวลาเราข้อเราบวมอย่างงี้ค่ะหยิบจับอะไรก็อาจจะไม่ค่อยถนัดเพราะว่าปวดอย่างนี้ค่ะก็อาจจะถ้าเป็นยิ่งที่เข่าที่สะโพกก็อาจจะมีการปัญหาด้านการทรงตัวอย่างค่ะ ทีนี้ค่ะดรค่ะเมื่อเรารู้ตัวว่าเอ๊ะเราเป็นแล้วเนี่ยค่ะการรักษาของแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยเขามีวิธีการรักษาอย่างไรบ้างคะดรครับโดยทั่วไปน,นะครับแพทย์ก็จะใช้วิธีง่ายๆก่อนด้วยการให้ยาแก้อักเสบนะครับอาจจะเป็นพวกกลุ่มเอนเซมหรือย,ยาแก้อักเสบทั่วๆไปนะครับไปก่อนในกรณีที่เป็นหนักเนี่ยบางทีอาจต้องทําการผ่าตัดครับค่ะ แล้วก็จะมีคือปัญหาของการอักเสบเรื้อรังเนี่ยค่ะคือในทางแพทย์เองเขาก็ไม่อยากให้ยาอักเสบไปเรื่อยๆอเพราะมันก็มีผลต่อตับเนาะดังนั้นก็อาจจะมีการทํากายภาพบ,บาําบัดหรือการปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตมาเพิ่มค่ะอืมเรียกว่าเป็นโรคที่ค่อนข้างจะส่งผลกับชีวิตประจําวันในทุกๆอย่างในขั้นตอนการเดินการนั่งอะไรทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็สําหรับทางแพทย์ทางเลือกนึงบ้างเห็นว่ามีสมุนไพรนะที่สามารถช่วยบรรเทาตรงส่วนนี้ได้ด้วยใช่ไหมคะครับ สาเหตุการเกิดไอข้อของอักเสบก็อย่างที่ดรนิกพูดไปแล้วเมื่อสักครู่นี้คือเกิดเกิดจากการอักเสบนะครับเพราะสมุนไพรที่เรานํามาใช้เนี่ยก็ต้องมีสมุนไพรที่ลิดต้านการอักเสบแล้วก็ต้าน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 การเกิดอนุมูลสละเพราะกระบวนการอักเสบตรงนี้มันจะมีอนุมูลสละเกิดขึ้นนะครับเพราะสมุนไพรที่เราใช้กันอยู่แพร่หลายทุกวันนี้ก็คือกระมิ้นชันนะครับแต่กระมิ้นชันนะต้องอยู่ในรูปฟอร์มที่มันสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ถ้าเกิดเราใช้สมุนไันเปลี่ยวๆจากธรรมชาติหรือจากสารสกัดทั่วไปไม่มากัน ปรุงคุณภาพมันประโยชน์ทางยาก็จะน้อยลงนะครับแล้วพอเราใช้ใช้ไอสารเคมินชันตัวเนี้หนึ่งมันจะไปใต้การอักเสบสองเป็นตัวแอนตี้ออกซิแดนต์ร่วมกันกับสารสกัดจากถั่วเหลืองซึ่งในถั่วเหลืองนะครับมันจะมีมันจะมีสารสําคัญก็คือไอกลุ่มไอโซฟลาโวนนะครับไอโซฟลาโวนตัวนี้เป็นเป็นเป็นสับคําใหญ่มันจะมีตัวเล็กๆซ่อนกันอยู่อีก3ตัวก็มีกรีเซตินไดดีเซียนแล้วก็ไกลเซตินนะครับในสาร3ตัวเนี้ยมันมันมันจะช่วยหนึ่งต้านต้านใต้การอักเสบ ร่วมกันกับเกิือคุคูมินอยนะครับขณะดเดียวกันตัวมันฤทธิ์ของมันเองเนี่ยก็เป็นฤทธิ์แอนตี้ออกซิแดนต์คือต่อต้านอนุมูลสลักในกระบวนการักเสการเกิดอักเสบเนี่ยมันจะมีฟิล์มหรืรรอข้อฤกษ์อนุมูลสลักเย,เยอะมากอยู่นี้ก็จะช่วยลด อนุบุญสลับตรงนั้นได้อีกทางหนึ่งด้วยอืค่ะคือเรียกว่าสารทั้งสองตัวนี้เมื่อทํางานร่วมกันจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนอกจากนั้นนะครับคุณแป้งครับจากงานวิจัยเราพบว่าการใช้สารสองตัวนี้ร่วมกันยังเหมาะกับคนที่ให้ฟื้นตัวจากการผ่าตัดได้เร็วขึ้นนะครับเราเเคยมีการทดลองจากคนที่ไปผ่าตัดขอโทษผ่าตัดจมูกสัดศกรรมต่างๆนะครับปรากฏว่าแผลของเขาเนี่ยจะหายเร็วกว่าคนทั่วไปเนี่ย เกือบเท่าตัวโอ้โหนะคะก็น่าจะถูกใจสาวๆสมัยนี้เลยนะคะคแล้วก็เรียกว่าในการเลือกการทานมันหวาด็อกเตอร์คะ่ะบ,บางคนสวยเห็นด็อกเตอร์พูดมาเนี่ยแล้วเราจะสามารถเลือกทานยังไงได้บ้างอาจจะทานจากแบบธรรมชาติเลยได้ไหมหรือว่าจะต้องสกัดมาเป็นในรูปแบบไหนยังไงคะครับเป็นคําถามที่ดีครับคําถามนี้นะเพราะว่าถ้าเกิดเราทานจากธรรมชาติเลยเนี่ยนะ ประการที่1เนี่ยสารสำคัญ Active i ิ g r e เ i ียนเนี่ยที่อยู่ในสารสำคัญเนี่ยมีน้อยมาก,มากแล้วการทานเนี่ยเราต้องทานปริมาณที่เยอะมากมเพื่อให้ได้สารสำคัญที่เพียงพอ,อ,พอเพราะตอนตอนหลังเนี่ยเราจะมีการวิธีการสกัด เอาสารสําคัญออกมาแล้วจากนั้นไม่เพียงแต่แค่นี้นะครับพยาศาสตรทุกวันมันีเจริญต่อไปอีกเราเอาสารสำคัญที่ออกมาศึกษาต่อด้วยว่าแล้วเมื่อเราทานไปแล้วเนี่ยสาร,รัวนีนยังคงอยู่ในร่างกายได้ไหมมันเกิดการเสื่อมสลายเมื่อไปถึงกระเพาะหรือไปถึงลำไส้เล็กไหม<อ>เราเราก็ต้องมีกา,ารศึกษาต่อ,อแล้วามีการดูซึมเข้าสู่ร่างกายได้จริงไหมเราก็เราต้องทานทานในรูปของสารสกัดที่ได้ผลจริงๆแล้วก็สามารถซึมเข้าสู่ร่างกายได้จริง ค่ะแบบนี้เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดก็คือควรจะทานในรูปแบบของอสารสกัดครับสารสกัดซึ่งพอเราได้สารสกัดมาแล้วเนี่ยอยู่ที่ฟอร์มที่เราจะมาก็เรียกฟอร์มูลเลตว่าเรา,าจะฟอร์มูลเลตเป็นรูปของอะไรจะเป็นในรูปของแคปซูลในรูปของยาชงละลายน้ำหรือเรยกเปไปเครื่องดื่มสมุนไพรก็สุดแล้วแต่ในในในแต่ที่เราจะทํากัน แต่ดีที่สุดก็คือทานในรูปแบบลูสารสกัดแน่นอนหลายท่านฟังคลิปแล้วก็ไปซื้อเมลีแคมินชันนั่งกัดกินทั้งวันเนี่ยคือแค่จะไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมคะลดก็ยังไม่หายค่ะลดยังไม่หายนะคะเสียอ๋อเดี๋ยวที่ดรแนะนําไปนะแล้วก็เรียกว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะได้ทําความรู้ใจกับเรื่องราวของโรคข้ออักเสบมากขึ้นนะคะแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งสมุนไพรนะคะทางเลือกด้วยนะที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะปวดตามข้อทานเข้าไปเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการบรรเทาอาการด้วยหรือว่าใครที่ยังไม ไอ้อนุมวลสลากที่มันเข้าสู่ร่างกายและการอักเสบมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาะนะครับจากการใช้ช่วยเราบางทีเราหกล้มเลยเนี่ยมันก็กินเข้าไปมันช่วยออป้องกันไม่ได้อีกทางนึงครับ นะคะก็เรียกว่ากันไว้ดีกว่ามาแก้ที<ช>หลังนั่นเองนะคะคแล้วก็วันนี้ค่ะได้มาพูดคุยกันนะถึงเรื่องราวของโรคหออักเสบนะคะรวมไปถึงเรื่องราวของสมุนไพรด้วยนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมา,มากเลยสําหรับดรนิกนะคะที่มาให้ความรู้ของผู้ชมทางบ้านนะ,ะเรียกว่ากระจ่างชัดเจนมากๆเลยขอพรบคุณดรมากนะคะคคแต่ว่าช่วงหน้าของเราค่ะเราต้องรักษคนันอยู่กับแป้นตรงนี้นะคะมาพร้อมกับแขกรับเชิญพิเศษค่ะซึ่งเป็นคนที่มีอาการปวดจริงๆนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยอาการปวดของเขาเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีวิธีการแนวทาง ในการรักษายังไงนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลัาคุยกันต่อค่ะคุณทราบหรือไม่ปัจจุบันคนไทยป่วยเป็นโรคข้อเสื่อมถึง6ล้านคนถึงแม้ว่าจะไม่ใช่โรคที่ร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตแต่ก็เป็นโรคที่สร้างความทุกข์ทรมานและอาจทําให้เกิดความพิการกับผู้ที่เป็นได้โรคข้อเสื่อมคือโรคที่เกิดจากกระดูกอ่อนผิวข้อถูกทําลายลงอย่างช้าๆจนเป็นเหตุให้ มีการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างของข้อซึ่งอาจส่งผลให้น้ำบริเวณข้อลดลงกระดูกงอผิดปกติหรือกล้ามเนื้อและเอ็นรอบข้อหย่อนยานซึ่งการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวจะทำให้เคลื่อนไหวข้อได้อย่างจำกัดรวมทั้งทำให้เกิดอาการปวดบวมที่ข้อและนำไปสู่าการปวดอย่างรุนแรงได้โดยโรคข้อเสื่อมที่พบบ่อยมักอยู่ในตำแหน่งของข้อที่ต้องรับน้ำหนักมากเกินไปเช่น ข้อเข่าข้อสะโพกข้อต่อกระดูกสันหลังสาเหตุของการเกิดโรคข้อเสื่อมเกิดขึ้นจากหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นการที่มีน้ำหนักตัวมากเกินไปจะส่งผลให้เกิดแรงกดภายในข้อที่รับน้ำหนักเพิ่มขึ้นกิจกรรมบางอย่างที่ส่งผลให้ข้อต้องรับแรงกดมากจนเกินไปเช่นการยกของหนักการนั่งคุกเข่าหรือนั่งพับเพียบปัจจัยทางพัตุกรรม โดยเฉพาะในครอบครัวที่มีประวัติข้อและกระดูกอ่อนผิวข้ออ่อนแอรหรืออายุมากขึ้นก็มีโอกาสพบโรคข้อเสื่อมได้มากขึ้นจากการใช้งานมาเป็นเวลานานนั่นเอง ในช่วงนี้ของเรานะคะก็มีอีกหนึ่งแขกรับเชิญพิเศษค่ะเป็นผู้ที่ประสบปัญหาข้อเข่าเสื่อมนะคะวันนี้เขาจะมาร่วมแชร์ประสบการณ์ค่ะรวมไปถึงอาการนะคะแล้วก็วิธีการรักษาที่พี่เขาเนี่ยเคยประสบพบเจอมานะคะขอต้อนรับเลยค่ะพี่สมยศคงดนตรีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ,รบขออนุญาตให้แนะนาตัวให้คุณผู้ชมท้งบ้านรู้จักสักนิดนึงค่ะครับผมผมสมยศนะครับก็เมื่อก่อนก็ค้าขายนะครับปัจจุบันก็มาทําค้าขายออนไลน์โดยตรงแบบกับก็ อายุ61ปีะครับเม็1ปีแต่ว่ายังดูสดใสแข็งแรงว่าเห็นเดิมมันปุ๊บเลยนะคะคือถ้าไม่บอกเนี่ยไม่ทราบเลยว่าพี่สมยศเองเนี่ยเคยประสบปัญหากับเรื่องของข้อเข่ามาก่อนค่ะเล่าให้ฟังนิดนึงมั็นยังไงบ้างก็ตอนนั้นขายของอยู่แล้วก็คือไม่มีอาการบ่งบอกถึงว่าจะเป็นอ่ะก็นั่งขายของปกติแล้วอยู่มันลุกไม่ขึ้น ลุกไม่ขึ้นเลยฮะคือมันไม่ได้เลยไม่ได้ฮะลุกก็คือจะล้มปทันทีมันปวดเลยก็เลยต้องต้องนอนลาบกับพื้นแล้วก็ไปหาหมอหมอก็เอ็กซเรย์ปรากฏว่ามันมีข้อข้อเสื่อมแล้วก็กระดูกอ่อนมันจะมันชารุดมันจะหายไปหน่อยหนึ่งก็บวมมีการบวมด้วยนะฮะข้อข่าวบวมด้วยก็หมอให้ยามาทานแต่หลังจากนั้นก็อาการมุ่งยังมีอยู่แล้วที่เห็นเด่นชัดก็คือว่ายาหลังเนี่ยผมจะเดินขึ้นบันได เสียงมันจะก๊อปแกลบก๊อปแกลบแล้วก็จะมีการปวดแต่ผมใช้ตัวเนี้ยตัวไอโซพาวเดอร์ตัวเนี้ยครทานก็อาการคา้างรู้สึก3 4มสก็เห็นผลแล้วนะผมว่ารู้สึกว่ามันมันไม่ค่อยปวดไม่อะไรแต่ก๊อปแกลบก็ยังมีนิดหน่อยแต่ว่าก็โอเคแต่ตัวเนี้ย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 สุดยอดนะฮะตัวเนี้ยผมใช้ ใช่ทาด้วยวันตุวันปัจจุบันก็ทาอยู่ก็คือควบคู่กันไปเลยใช่ไหมคะก็คืออย่างพี่สมเด็จเองเนี่ยคือประสบปัญหาเรื่องของการปวดก็แกรบเนี่ยเป็นมานานไหมพี่เป็นปีแล้เหรอปีหนึ่งครับปีแล้วครับแล้วก็ไปไปหาหมอแบบแผนปัจจุบันต่างๆอะไรมาครับก็ถ้าเป็นเยอะไปครับถ้าถ้าเป็นน้อยๆกับตัวนี้ก็พอแล้วตัวนี้ใช้ได้อย่างที่บอกเวลาเดินขึ้นก็แกๆ็แกร็บอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยดรขามันเกิดจากอะไรคะครับเกิดจากอย่างนี้คะ ในในในข้อเข่านะครับจะมีพวกกระดูกขอนคทเทเลตตรงนี้มันเสื่อมพอมันเสื่อมปุ๊บเวลามันขยับเนี่ยมันก็จะเสียดสีกันแล้รก็เสียดสีมันที่หนังก็ก๊แกรกบตรงนี้นะครับแล้วก็มันมันก่อให้เกิดการอักเสบอย่างเมื่อกี้ที่คุณสุยศบอกเมื่อกี้ว่ามันจะบวมบวมเนื่องจากการอักเสบกระบวนการอักเสบเราสังเกตได้ง่ายๆฮะคุณแป้งครับมันจะมีปวดบวมแดงร้อนแต่บวมเนี่ยจริงแต่ตรงนี้จะมันบวมเนี่ยเกิดจากน้ําเหลืองรับปะพองตรงนี้เต็มไปหมดเลยครับ ก็เรียกว่าถึงขั้นเคยเป็นแบบลุกไม่ขึ้นแล้วก็นอนเลยใช่ไหมคะก็หลังจากที่พี่สมยศนะคะลองไปรักษาแพทย์ปัจจุบันมาแล้วก็มาเจอกับอีกหนึ่งสมุนไพรของเราที่เป็นการเลือกนะคะอันนี้มาเจอได้ยังไงคะพี่ก็พอดีมีเพื่อนแนะนำอะค่ะแนะนาว่าตัวเนี้ยเป็นงานคือคือก่อนที่ผมจะใช้อะไรสัก่างเนี่ยผมจะจะดูว่าสินค้าแต่ละอย่างว่ามันแบบมีงานวิจัยหรือเปล่ามีอะไรรองรับอะแต่ผมเชื่อว่า ามีงานวิจัยเนี่ยของต้องดีอยู่แล้วผมก็เลยใช้ตัวนี้เขาแนะนํามาตัวนี้ก็เลยใช้มาตลอดเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ได้ทดลองใช้ไปรู้สึกว่ากีวันหรือว่าไงอาการของเรารู้สึกเปลี่ยนแปลงไงบ้างคะตัวนี้ผมทานไม่ถึงกล่องครอาการที่ที่ก๊อบแกลบมันจะน้อยลงแล้วก็ที่ปวดปวดอักเสบมันก็หายไปเลยค่ะไม่ว่าหายแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยใช่ใช่จนถึงทุกวันนี้ก็คืออาการเหล่านี้ใช่ไม่มีแล้วทุกวันนี้ก็ปวดเมื่อยธรรมดาก็ใช้ตัวนี้พอแล้วครับ ค่ะตัวนี้ก็พอราคาทานทุกวันก็โอเคแล้วครับใช่เลยก็คือใช้ต่อเนื่องมาเป็นเวลาประมาณ1ปีกว่าๆแล้วด้วยหนึ่งปีปัจจุบันก็ใช้อยู่ปัจจุบันก็ยังใช้อยู่ด้วยอาการก็คือดีขึ้นมากๆเลยตอนนี้ควะวธรรมดานะคะแล้วถ้าเกิดว่าอหลายๆคนดูรายการและเห็นว่าเนี่ยเริ่มสนใจรู้สึกว่าอถ้าเราเป็นละอาการเริ่มดีขึ้นหายแล้วอย่างเงี้ยไม่ไม่กินต่อเลยดีกว่าได้ไหมหรือยังไงดีคะดรอย่างนี้ครับ โรคนี้คืออยู่ในกลุ่มโรค NCD นะครับคือโรคความเสื่อมขอ,ของคนที่สูงวัยเพราะฉะนั้นเมื่อมันเสื่อมแล้วเนี่ยโอกาสที่กลับมารีคอเวอร์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะเราเราควรจะกินเสริมกันเอาไว้ผมก็าอายุหกสิบกว่าแล้วคือโอกาสโอกาสที่เราใช้ร่างกายเราเนี่ยมันมันมันก็อาจจะเกิดเอกการกลับไม่มาได้อีกแต่การที่เรากินเสริมกันเอาไว้เนี่ยนะฮะอาหารเสริมเราเนี่ยมันสามารถคงอยู่ในร่างกายได้มันมันจะช่วยปกป้องร่างกาย นะครับก็อยากจะเรียนคุณสมยศว่ากูจะทานไอโซูกเคมากจะใช้แค่ดีแหละได้ครับไอ้ทานไอ้ใช้คู่กันจะดีกว่าครับก็ได้ว่าคู่กันก็จะเห็นผลในระยะยาวที่ดีกว่าครับใช่ไหมคะนะก็ได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้กับทุกๆคนเลยนะคะอย่างเช่นพี่สม็ศเองเนี่ยเคยเป็นหนักถึงขั้นที่เรียกว่าลุกไม่ขึ้นจนถึงทุกวันนี้ก็คือ วิ่งได้เลยเตะฟุตบอลได้เลยใช่ไหมคะสบาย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 นะคะอย่างก็ต้องลองดูน้องต้นนะเพราะว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสมุนไพรของไทยของเราแนาะมีมีเสริมนิดนึงฮะไอ้ตัวเนี้ยตัวเนี้ยฮะคือแนะนำว่าคนที่ใช้อ่ะคือตัวเนี้ยมันเป็นเป็นยาดมอย่างดีนะเวลาทานเนี่ยมือที่ทานเนี่ยมาดมเนี่ยโอ้โหนอนแบบสดชื่นมากใช่ไจริงๆฮะอันนี้อันนี้ประสบการณ์โดยตรงเลยแล้วยิ่งเป็นพ่อค้าออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะไม่ค่อยได้หลับได้นอนแล้วล่าสุดขอเสริมนิดนะล่าสุดเนี่ยล่าสุดเนี่ย เมื่อที่ที่แล้วเองก่อนจะมาเนี่ยครัก็คือมือไปสะบัดโดนโต๊ะเนี่ยปกติน่นิ้วมือ่โดนเนี่ยมันจะช้ำมากนะถ้าไว้คืนหนึ่งแต่ผมใช้ตัวรีแลกในทาเชื่อว่าไม่มีอาการเลยแล้วหายด้วยเนี่ยคือสิ่งที่ จริงๆเลยนะครับะะก็เรียกว่าตอนนี้บรรดาเพื่อนๆก็คือใช้ตามกันหมดแล้วใช่ไหมคะจริงๆเลยนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสําหรับคุณสมยศที่มาแชร์ประสบการณ์กันและอยากจะให้ฝากถึงคนดูทางบ้านนิดนึงที่อาจจะเป็นวัยใกล้เคียงกันหรือว่าประสบป,ปัญหาเหล่านี้อยู่นะคะแล้วก็อยากจะกําลังมองหาตัวช่วยดีๆหรือว่าเป็นสมุนไพรอย่างเงี้ยอยากจะให้อ่านนักผู้ชมทางบ้านสักนิดนึงคะ่ะครับก็คือตัวนี้ผมใช้จริงนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมบอกมาเนี่ยคือ ประสบการณ์จริงๆเลยว่าใช้ใช้ดีมากนะครับทั้งทั้งตัวทั้งแบบทาและแบบทานเนี่ยฮะนะครับเพราะว่าเป็นงานวิจัยเพราะว่าจะซื้ออะไรทั้งอย่างเนี่ยผมผมต้องดูว่าเป็นผลงานวิจัยหรือเปล่าดีหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่ที่ทุกคนต้องต้อง,ต,องต้องดูอะฮะแต่ใน,นผมใช้นี่มันได้ผลก็เลยบอกต่อว่าท่านที่มีอายุเยอะเนี่ยฮะ แต่ผมใน61ปีเนะี่ยก็โอเคตอนนี้ก็โอเคละก็ไม่มีอะไรก็เชิญชัวนนะว่าตัวนี้สุดยอดจริงๆนะครับและสัมผัสได้จริงๆนะคะว่าพี่สมยศเนี่ยสดใสร่าเริงแล้วก็การเดินเหินในปกตินะคะเหมือนแบบว่าคนแบบไม่ถึง60อะ่ะจริงสใสัยมากเลยนะคะแล้วก็ดกรขาให้ดรฝากคุณผู้ชมันสักนิดนึงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ค่ะครับก็ผลิตภัณฑ์ทั้งสองตัวนี้ก็เป็นงานวิจัยต้นๆของผมหลังจากที่ผมประสบความสำเร็จจากการทำกระมิ่งชันและลายน้ำ จากนั้นผมก็นำสารสกัดตัวนี้นะครับมาต่อยอดทําธุรกิจทำทำสินค้าที่ที่ททมันนอกเหนือจากรักษาโรคกดไหลย้อนนะครับก็คือออกมาในกล่องของครีมก่อนเป็นครีมครีมดีแลกนะครับซึ่งในครีมดีแลกเนี่ยเราก็มีสารสําคัญป,ปกป้องการอักเสบนะครับน,นอกจากกระมิ้นชันเราก็มีสารสกัดจากเปลือกมังคุดนะครับเ,เข้าเข้าเข้ามามด้วยนะครับส่วนในตัวไอโซไอโซคือมาที่ผมได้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 พูดถึงงานวิจัยเมื่อสักครู่ไปกับคุณป้าไปตอนต้นรายการนะครับ ก็เป็นเป็นเป็นซินเดอไรด์สติกกับไอโซฟลาโวนครับก็ก็ช่วยปกทำให้การอักเสบเนี่ย ม,ม,มันมันออกฤทธิ์ได้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นครับอืมค่ะ,คะเรียกว่าวันนี้นะคะร่วมพูดคุยกันนะคะถึงพี่สมยศซึ่งเป็นผู้ที่ประสบป,ปัญหานะคะเรียกว่าตอนนี้เนี่ยอาการดีขึ้นอย่างมากเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วด้วยใช่ไหมคะ,คะแล้วก็เรื่องราวต่างๆนะคะที่ผู้ชมได้รับทราบไปนะคะก็อยากจะให้ลองเปิดใจดูกันละกันนะคะแล้วก็มีอีกหนึ่งทางเรื่องดีๆตรงนี้ก็อยากจะให้ได้ทดลองกันนะคะขอบพระคุณทั้งสองท่านเลยที่มาร่วมพูดคุยกันในรายการวันนี้ขอบคุณผู้สมยศแล้วก็ดรม,มากเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ วันนี้เรียกว่าคุยกันเต็มอิ่มเลยนะคะคุณผู้ชมทางบ้านก็น่าจะไขข้อสงสัยได้มากเลยทีเดียวค่ะและที่สําคัญนะคะถ้าเกิดว่าใครมีอาการปวดตอนนี้เนี่ยอย่านิ่งนอนใจนะคะสังเกตตัวเองดีๆค่ะและเกิดว่ามีอาการมากขึ้นมากขึ้นนะคะแนะนําว่าให้ไปพบคุณหมอผู้เชี่ยวชาญค่ะหรืออาจจะลองนะคะอีกหนึ่งทางเลือกกับสมุนไพรไทยของเราก็จะสามารถช่วยบรรเทาอาการปวดตามข้อได้นะคะและอีกหนึ่งสิ่งเลยที่จําเป็นมากๆนั่นก็คือเรื่องราวของการ ออกกาลังกายค่ะมันออกกําลังกายให้มากขึ้นนะคะเพื่อเสริมสร้างความยืดหยุ่นของกระดูกขอ้อต่อต่างๆค่ะแล้ววันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะในครั้งหน้าเนี่ยเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องราวของโรคอะไรต้องติดตามให้ได้นะคะทุกวันเสาร์เวลาบ่ายตรงค่ะทางช่อง YouTube CCI Health Club นะคะกับรายการ Health Checkup รู้ให้ถูกโรควันนี้แป้งลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ